NBI Nation-Building Institute
ก็คือเราก็ได้ได้ทราบเรื่องราวขององค์กรสถาบันสร้างชาติของอาจารย์แดนเนี่ยนะคะก็ติดตามมาโดยตลอด แล้วก็ส่วนหนึ่งของการทำงานของสถาบันสร้างชาติเนี่ยทิศทางแนวทางเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วเราเนี่ยได้ร่วมกันทำงานมากับพี่เอ็กซ์โดยตลอดนะคะ คือภาพที่เราเห็นชัดเจนก็คือการรวมตัวของคนที่มีความเสียสละ กับประเทศชาติบ้านเมืองกับส่วนรวม เห็นความสำคัญของส่วนรวมมาเป็นอันดับหนึ่งก่อน ก่อนที่จะถึงประโยชน์ส่วนตน ซึ่งในสังคมปัจจุบันเนี่ยเราจะต้องช่วยกันรักษาจรรโลงส่งเสริมและบูรณาการ เพื่อที่จะให้ประเทศชาติของเราเนี่ยเจริญมั่นคงเป็นอารยะเหมือนอย่างที่ท่านอาจารย์แดนได้กล่าวไว้นะคะเพราะว่าพี่เองเนี่ยทำงานร่วมกับพี่เอกมานะคะโดยเป็นภาคีเครือข่ายภาคของ เอกชน ภาคของธุรกิจที่ร่วมกัน สร้างแบรนด์การท่องเที่ยวของจังหวัดระยองกับท่านอดีตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองท่านสมศักดิ์สุวรรณสุจริตนะคะทำแบรนด์การท่องเที่ยวของจังหวัดระยองซึ่งมีมาสคอตชื่อว่าหมามาหมุดแบรนด์เซอร์ไพรส์ระยองนะคะซึ่งหนึ่งในสถานที่เซอร์ไพรส์หกจุดของจังหวัดระยองในวันนั้นก็มีสวนพฤกษศาสตร์ เป็นหนึ่งในในหกที่จะต้องมาเมื่อมาจังหวัดระยองจากวันนั้นจนถึงวันนี้ เรา เห็นความเจริญเติบโตความงดงามการเจริญงอกงามของสวนพฤกษศาสตร์อย่างเห็นได้ชัดนะคะเมื่อก่อนคนไม่รู้จักว่าสวนพฤกษศาสตร์คืออะไร
ครับ
เป็นสถานที่อย่างไร ใครจะทราบเลยว่าหนึ่งกิโลเมตรวัดเส้นตรงจากริมทะเลเข้ามาหาพื้นที่สวนพฤกษศาสตร์เพียงหนึ่งกิโลเมตรคือบึงน้ำจืดขนาดใหญ่เนื้อที่จริงๆ สามพัน กว่าไร่
ว้าว
นะคะปัจจุบันอยู่ในความดูแลของสวนพฤกษศาสตร์เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าไร่นะพี่เองอ่าอันนี้ค่ะเราได้เห็นว่าในบริบทของความสวยงามของความเป็นระยอง หาดทรายชายทะเลวัฒนธรรมนะคะ อาหารการกินรวมถึงธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่เป็นน้ำจืดนะคะ ที่นี่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเพราะฉะนั้นการที่ได้เข้ามาอยู่ในสถาบันการสร้างชาติคือการสร้างคนรวมคนดีมีคุณธรรมมีศีลธรรมมีจริยธรรมมีความเป็นอารยะซึ่งพวกเราทั้งหมดทั้งมวลนี้ คือกำลังสำคัญของประเทศชาติที่จะนำพา บุคคลกลุ่มต่างๆ ทั้งอนุชนรุ่นหลัง รุ่นลูกรุ่นหลานเรา แต่ต้องมีพวกเราทั้งหมดเนี่ย เป็นผู้นำ คนดีคนเก่งคนกล้าที่จะสร้างชาติให้เป็นอารยะค่ะ ขอบคุณค่ะ